โอ้โห มันหักกระหล่นนะครับ เป็นไร ผ่านหรือเปล่า มื้อนี้ เจน มื้อนี้เฮามาหยังกันเนี่ย ฮะ มาเก็บบักหุ่ง เออ บักหุ่งกับแม่นครับ แต่เฮาก็สิเก็บมะกอกพร้อมนะครับ เนี่ยครับ เอ็น ฮู้จักหน่วยมะกอกบ่อีหลีนี่
ฮู้จักอยู่ มันอยู่ในตำบักหุ่ง
อ๋อ มันอยู่ในตำบักหุ่งอ่ะ เออ มะกอกอ่ะ มันสิมีรสเปรี้ยวๆนะ โอ้ เขาเฮาครับ นี่ครับ กำลังเป็นฮวงนะครับ นี่เขาเอิ้นว่าข้าวดำครับ นี่ เจน ต้นนี่ล่ะเนี่ย มะกอก เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับ นี่เขามันสิเป็นหน่วยๆนะครับ สองยายหลานนะครับ แม่นอยู่ในไฮ่นามีบ่ ในไฮ่นามีบ่ ตกใส่หัวกันแล้วบัดนี้ เจ็บบ่
บ่เจ็บดอก
นี่ เจน หน่วยหนึ่งเนี่ย ได้แล้ว นี่ ฮะ โอ้ เป็นนี่ครับ นี่ ถ่ายชัดๆให้เบิ่งเลยบาดนี้ครับ บาดนี้ โอ้ เออ ทั้งที่แดดบ่ส่องตาดีครับ
จังเห็น
อย่าส่องคนเดี๋ยวบ่ย่านเหือที่หัว
อ่ะ เดี๋ยว สูงกว่า ถึงบ่
แม่เอาลงถ่ายเก็บทีเดียว
ถ้าลงถ่ายเก็บทีเดียว
บักหลาเอาใบออกไหม อย่าเอาใบมันไปนำ
เอาใบมันมาโลดเนี่ยเจน มันจะสด เออ ใส่ตะกร้าเหรอ อึ๊บ นี่เอาเป็นผัวเลย
มาเลยที่อันเตอร์เว่นกับบักสอง
เออ หันเตอร์เว่นสองนี่ ตัวนี้มันก็มีบักสุกพร้อมไหม
ไปแล้วบ่มาหันนะ
เออ ไหน
แล้วมันอยู่ตกอยู่หันนะ
ไหน นี่ป่ะ อ๋อ โอ้ นี่ มัน โอ้ ผีมันนี่มะกอกสุกพร้อมเลยเนี่ย มันหล่นเองมันเนี่ย นี่หน่วยมันสุกก็มีครับเนี่ย ครับ หน่วยมันสุก สี่ห้าหน่วย อาเจนเอามาใส่ เออ โอ้ เก่ง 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 เก่ง
เอาเป็นถั่วนี่นะ
เอาไปพั่วยังไงเลยเนี่ย นี่ โอ้ มันต้องขึ้นเนาะ มันจะได้หลายๆเนี่ย <laughs> นี่เอาใส่เป็น นี่นะครับ มะกอกนะครับ มะกอก เอาใส่เป็นพวงเหรอเนาะ ครับ นี่ครับ หน่วยมันสุกเลยครับ เนี่ย มันเลยหล่นเองนะครับ เอาหน่วยมันสุกก็ได้นะครับ บ่ได้ว่าสิเอาหน่วยแบบในอันนั้นได้ครับ หน่วยมันสุกแห่งเป็นตากินครับ ระวังนะเจน เก็บใส่ก็ได้เถอะนะ โอ้ มันราคาเขา เออ อึบอึบอึบ นี่มันหักกระหล่นนะครับ เจ๊
มันบ่แม่นล่ำ
เอาอย่างหันละมันเหยียบเข่ามาแม่งหรอก โอ้ เออทายยังหันละเดี๋ยวเราเก็บเอาเองเหรอ โอ้โห นี่ประกอบมันที่ของฝากกับพ่อหรอ
เสียดายนะ
อ่ะ พอแล้วเจนเขา อ้อย เจนนั่งถ่ายแค่นี้ก็ได้เด้อ ห่อนเจน ไม่ขี้ยาวะเจน ฮอดแล้วเที่ยงหน้าเฮา มาเก็บเอาบักฮุง
แต่ท่านได้มาทาง
บ่ค่อยได้มาหน้านะครับ ก็เลยมาเอา ต้นอยู่เฮือนก็มี
เอาขีดไปเหี่ยวเลย
เอาพริกฝนมาตกมันมาถึงเดือน
เอานี่ ที่จะเป็นไง เลิกไปเหี่ยว เลยเออที่เรียกว่า
เบิดเลยหน่วยใหญ่ๆแล้วใครหน่วยน้อย
มันบ่ค่อยได้มานาเจน
ถ้าเกินไม่วันนี้
เออ
ถ้าบักฮุ่งเกินไม่รอบน่ะ
นุ่มไปไทย
เมื่อยไปเจน
เมื่อย
โอ้มีผักขะแยงอยู่ด้วยนี่
ฝนตกช่วงหนึ่งครับ โอนเลย โอ้อันนี้ก็ดกดกครับนะครับ
อุ้ยตกแล้ว อุ้ย
มันสุกเยอะมากเลยนะครับ มันสุก
เอาไปขายนี่ได้หลายบาทเลย
หอย ต้มไก่ ได้บ้าง ไม่ได้หั่นหอยเนาะ เต็มคำโจกกันหน่อยก็คือครับทีมงานนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ